สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับ ผมโดนแย่งป่าครับสุดท้ายก็ต้องได้เล่นแทง วันนี้นะครับ ผมจะมาโชว์โหดให้สานิทได้เห็นว่า แทงเนี่ย โหดแค่ไหนถึงผมจะไม่ได้เล่นป่า ผมก็โหดแค่ไหนนะครับ มา ตานี้นะครับผมผมจะพยายามโลมให้ เต็มความสามารถเลยนะครับผม จะเลี้ยงย้อนให้เกิดเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นโพโพไซดอนก่อนนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้จะทำเป็นคลิปเกียนแรงนะครับ แต่ฝั่งนู้นไม่มีใครเปิดไมค์เลย มามาดูกัน ว่าเทพดูอินเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วอย่าให้ต้องจับเทพดูอิน จริงผมไม่ค่อยไม่ใช่เมนแทงเท่าไหร่นะครับ แต่จำเป็นต้องเล่นเพื่อ ความสมบูรณ์ของทีมนะครับผมที่จะเล่นง่ายมาเปิดมาก็ เปิดฉากมายังโห ทุกเมทเราเล่นโหดกันนะ โอเคได้ได้โอ้โหเทลหลบไปได้นะครับเมื่อกี้ถ้าโดนซีซีของเราจะไม่รอด อ้าวเทลยังห้าวอยู่ทวนเทลยังห้าวอยู่ อาตาเนี่ยก็แบบว่า เป็นแทงที่แบบ รับมือรับตีนเอ้ยรับมือรับเท้าได้อย่างดีนะครับผม ตามเทลเทลยังไม่กลับนี่อาตาโดนอีกทีนึงอดูอินเป็นตัวที่ถือว่าอึดมากเลยนะครับ มาเราเคลียร์คลิปไป ย้อนย้อนไม่เอาคลิปแล้วก็เอาให้หมดเราจะรวยๆจะได้แบกได้นะครับ นี่ครับเราได้ skill สองแล้วอ้าว ติดซีซีไปอีกทีนึง จะรอไหมเนี่ยจะรอไหมเนี่ยมาดิก็มาดินี่มาดูอินนะเอาดิเออย้อนยิงย้อนยิง โอ้โหเกือบได้นะครับผม เทลเอาดิ โอ้โหสนิทโอ้โหสนิทโหดมาก เรียบร้อยครับ ได้ double kill ไปเลยนะครับผมตอนนี้ผมได้ช่วยไปสอง เอ้ยผมไม่ได้สกอร์ช่วยอ่ะโอ้โห damage ผมทั้งนั้นเลยนะของของอาตาเนี่ย แต่ผมไม่อุ้ยสลิมมา ย้อนหนีไป ต้องรักษาชีวิตย้อนนะครับยอมตายเพื่อย้อน โอ้แต่เลื่อนเลยน้อยแล้วนาทีก่อนดีกว่า พยายาม save อันนี้ไว้ดีกว่านะครับถ้าเราตายจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเกิด ย้อนน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับ เล่นง่ายนะครับ ทำดีย้อนทำดี มาแล้วครับมาแอบตีมังกรเหรอ คิดว่าจะรอดกันไหมนี่ครับเราจัดเลยครับสองตัว เรียบร้อยครับโอ้โห เจอท่าสองไปก็ double kill อะครับ อันนี้ผมเป็นแท้งนะครับทุกคนไม่ใช่ fighter นะครับได้ป้อมล่างมาแบบง่ายๆเลยครับผม ถือว่าท่าสองของอาดูอินนี่โหดมากเลยครับนี่แทงป้อมเพื่อนเลยครับ เรากลับบ้านก่อนดีกว่านะครับผมเราต้อง save ชีวิต อันนี้ ฝั่งนู้นเป็น carry ป่านะครับแล้วก็ มี carry สองตัวดีแลกก็เป็น mage ที่ไม่ใช่ mage burst damage เท่าไหร่ก็จะออกเป็นรองเท้า เกาะนะครับผมลด damage ลง สิบเปอร์เซ็นต์ มาเนี่ยเรารีบไป gank กับเพื่อนเร็วโอ้โหมาไม่ทันย้อนนะครับผม ย้อนห้าวไปหน่อย เรากลับไปเคลียร์ creep เลนล่างดีกว่าครับ นะตอนนี้กำลังตกอยู่ในอันตรายนี่ไงแย่งปลาเรา ตอนนี้มันแย่งปลาเราทุกคนนี่ไงโอ้โหเดี๋ยวผมช่วยมันได้ เห็นไหมสนิท โอ้โหสนิทรอดไหม โอ้โหสนิทไม่รอดอยู่ดีทุกคน โอเคมันตายเหมือนกัน มันหิวขนาดนั้นอะไรขนาดนั้น อ้าวโอเมน กิกซี่เอาให้รอดเอาให้รอดกิกซี่เอาให้รอด ไม่รอดนะ ปุ๊บอือหือได้ kill อีกแล้วทุกคน เอาผมไม่ได้ kill นะ ย้อนได้ไปจังหวะนี้นึกว่าผมจะได้ kill นึกว่าจะ last shot สวยๆนะครับ อันนี้ผมก็จะออกเป็นเกราะสะท้อนเลยนะเพื่อที่จะรับ damage ได้สบายๆมันเราได้ buff มาแล้ว ว่าไงจะเทล โดนไปหนึ่งทีอือหือ เรียบร้อยไหมเทลติดซีซีเราชัวร์ครับทุกคนงั้นก็ไม่รอดครับเรียบร้อยครับ นี่เห็นไหมโอ้โหซานิส เป็นเป็น damage ของผมล้วนๆเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนสังเกตนะมันเป็น damage ของผม นี่มาดิ โอ้โหนี่รับให้เพื่อนทุกอย่างนะครับผมทุกคนดูนี่คือแท้งที่ดีที่สุดในประเทศไทย นี่ครับทุกคนดูความอึดของอดูอินทุกคนดูทุกคนดูนะครับ จะโอ้โหทุกคนดูโอ้โหในสูงก็ตายนะผมช่วยเพื่อน ได้เต็มที่เท่านี้แล้วก็ถือว่ารับ damage ให้เพื่อนได้เยอะมากเลยนะครับ แม่งเอ้ยแต่นี้แม่งโง่ด้วยทุกคน ดู mage เรานะครับ mage เราก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม การวาง position โอ้โห ย้อนเราโดยละ พอเราตายคือย้อนไม่มีคนดูย้อนก็ตาย มาครับ นี่ถ้าผมเล่น offlane นะผมฟาร์ม creep ตัวของตัวเองหมดแล้วแต่เรากลับไปเคลียร์ creep lane ก่อนนะครับ อืมไม่มีใครมาเคลียร์ creep เราได้เงินนะครับตอนนี้ถ้าเราเกิดมาก็ถือว่าจะช่วยเพื่อนได้เยอะเลยนะ เราไม่ใช่ว่าเราไปแย่งเพื่อนฟาร์มนะครับผม มันก็ถือว่าแบบ เรามาแบกครับถ้าเรามาแบกเราก็ เก็บหมดนะครับแต่จังหวะนี้ ผมจะเคลียร์ creep ก่อนแต่เป็นสิ่งที่ไม่น่าทำนะครับเคลียร์ creep tank มาเคลียร์ creep มันต้องให้พวก offlane carry หรือว่าป่ามาเก็บนะครับผม ไม่ใช่หน้าที่เราหน้าที่เราคือต้องแบบช่วย เลี้ยงตัวบางๆในทีมนะครับผมแล้วก็รับ damage ให้แล้วก็ทำเกม ตั้ง ซี ซี ให้กับทีมนะครับ มาเจอสลิมละ เราเข้า fight เลยครับเรามีกอสะท้อน เราไม่เกรงกลัว เดี๋ยวมันจะนี่ครับผมเข้าไปตีในป้อมเลยครับทุกคนดู โอ้โหแต่ damage ผมไม่พอมากเลยเออยิงเออยิงป้อมให้หน่อย เกือบตายนะครับทุกคนถ้าผม ถ้าเพื่อนไม่มาเติมจังหวะนี้น่าจะไม่รอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะห้าของผมเอง มา มาดิ โดนไปดิซีซีเรานะครับซีซีเราโหด อืม แต่เขาไม่กล้านะฮะ กลับบ้านก่อนนะครับจังหวะนี้อยู่ไม่ได้แล้วเลือดจะหมดนะครับ ตอนนี้ซันนี่แยกดันไป ก็ไม่ได้นะโดนปิดอยู่ดีนะครับ เราต้องพยายามครองรูปเกมไว้อย่าให้เสียรูปเกมนะครับ เดี๋ยวเราผมเกิดอีกนิดนึงนะครับผม ส่วนมากไม่มีใครค่อยดัน creep ได้นะครับ มาก่อนต่อมาแล้วครับ อันต่อไปก็น่าจะออกเป็น อืมไกอาเลย ไกอาไม่ไกอาไปเลยก็ได้ครับผมเพราะ เผื่อจะเจอกับ ตัวอย่างตัวพวก true damage อย่างเงี้ยอย่างเช่น โอเมนอย่างเงี้ยพอตี true damage มันจะมี เป็นการโจมตีเวทจะทำให้เพิ่มเราเลือดด้วยนะครับผมต่อก็ไกอา จะรับไปทั้งพวก mage พวกดีแลกอะไรพวกนี้นะครับแต่ตอนนี้เหมือน โอเมนจะไม่ค่อยเกิดนะทุกคนโอเมนถึงเป็นตัวที่เก่งมากเลยนะ แต่ทุกไม่รู้ว่าตอนนี้ทำไมตายบ่อย มาเราเรียนคิกซี่นะครับโอเคคิกซี่โดนตัน เราก็ต้องยืนขวางให้นะครับผมเพื่อ ให้ซีซีฝ่ายตรงข้ามหมดก่อนแล้วเราค่อยออกมา เทวอีกแล้วเหรอเทวนัทใช่ไหมนี่ครับโดนซีซีไปแล้ว นี่ skill สองแล้วนะครับได้สร้างเกาะด้วยแล้วก็นี่ครับโอ้โห damage ผมทั้งนั้น สร้างเกาะด้วย แล้วก็แต่พลังโจมตีก็แต่นิดเดียวนะครับ แต่ว่านี่เลือดเหลือน้อย เราไม่น่าเสี่ยงนะครับมาให้เอท่ามาทุกคนโอ้ย ผมเกือบโดน ulti ของดีแลกนะฮะ นี่ไงซีซีไปดิ จังหวะที่ต้องหนีก่อนนะครับผม ulti หนีไปเลย โอเคสร้างเกาะแล้วก็เดินหนีเลยแล้วเข้าพุ่มแล้วกลับบ้านเลยครับ พยายามยื้อชีวิตด้วยนะครับผมเพื่อต้องไปดูแล carry เราผมได้ไก่อามาก่อนตอนนี้ก็ถือว่าเกมเราดีมากนะครับผมดัน creep ทุกเลน นะครับผมน้องป้อมก็นำด้วย ก็บอกแล้วผมมาแบกนะครับ มาแบกจะแบกไหม ก็ต้องดู mage ด้วยครับ พยายามดู mage พยายามดู carry นะครับผมเพราะจะเป็นตัวที่โดนล้วงนะครับ พยายามเดินเช็คพุ่มเช็คพุ่มเนี่ยครับ เดินเช็คพุ่มเกิด พอจะทำให้เพื่อนเรารอดนะครับ ไม่ตายนะครับผมนี่เป็นไงครับ ulti ผมทุกคนดู ถึง damage อันน้อยนี้ตรงผมก็ทำให้เพื่อนเรา ฆ่าได้ครับเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้เยอะมาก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 จะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหมไปครับสู้ครับโอ้โหไม่รอดครับจังหวะนี้ ทุกคนรับ damage ได้เยอะมากเลยนะ ตอนนี้ผมต้องออกเป็นไก่อาแล้วครับผม ฝั่งตรงข้ามโจมตีใส่เราจะได้ slow ช้าลงนะครับ ย้อนเราก็แจกจริงๆเลยนะครับผมเพราะผมตายเนี่ย ก็ถือว่า แจกเกินนะครับดูปลาเราจะรอดไหม โอ้โหเรียบร้อยครับปลา ก็คือว่าเสียมังกรไปฟรีๆนะฮะแพนด้าเราไม่แยกกัน ถ้าเราหาเราจะโทษแพนด้าไม่ได้นะครับที่ไม่มาเติมเกมจังหวะนี้ ก็ถูกนะครับ offlane มันไม่ควรที่จะไปเข้า fight กับเพื่อนนะครับแต่ตัวแพนด้าก็น่าจะ fight ได้นะครับเพราะเป็นตัว assassin โอ้ซันนี่เปิดไมค์ด้วย ผมดูยังเปิดดีกว่า ตอนนี้เราจะตั้งใจเล่นครับผมเพื่อแบกทีม ในสกอร์โหผมฆ่าไปสี่แล้วครับนี่แทงหรือเปล่าเนี่ยแทงจริงวะเนี่ย มามาเทลอย่าห้าวเนี่ยครับผมเทลมันยิงแบบ true damage ทำให้เลือดผมเพิ่มเลยเพราะผมออกไก่อากันเวทนะครับผม โอ้โห damage มาล้วนๆโอ้โหทุกคน รัดแบบแดงไม่ทันรัดแบบแดง นี่ครับแล้วโดนพลังเวทของดีแลกเลือดเราก็เพิ่ม เนี่ยเคคีครับผม เราต้องการเงินนะครับไปซื้อเกาะ แต่ damage เราค่อนข้างไม่ค่อยมีนะครับผมผมไม่ได้ออก damage เลย จังหวะนี้เราต้องควรช่วย fight เพื่อนก่อนนะครับผมให้ความสำคัญ มาครับจังหวะนี้เรา ulti เข้าไปเลย เพื่อป้องเพื่อรับ damage แทนเพื่อนนะครับผม โอ้โหไม่มีใครเข้าเลยทุกคน ผมมาทำไมเนี่ยมาเพื่อตายโอ้โห นี่ต้องด่าหน่อยนะครับทุกคน เขาก็โง่ เอาแท้งให้ทุกคนเห็นไหมผมเข้าไปเนี่ยแม่งพวก carry อยู่ด้านหลังแล้วแม่งเปิดเปิดเอากันแต่แทง เขาโง่มากเลยครับทุกคน แบกไม่ไหวนะครับเนี่ย โง่กันนัก โอ้โหจะโดนจบไหมครับเนี่ยทุกคน โอ้โหโดนจบได้เลยนะเนี่ยโอ้โหย้อนผมโดนแล้วแพนด้าเข้าโดนจังหวะแพนด้านะฮะ มาเราเกิดแล้วทุกคนเราช่วยเพื่อนได้ โอเคแต่ว่าเราเสียป้อมไปก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะทุกคนแต่เราเราก็เหลือป้อมเยอะอยู่ เขาเรียกว่ายังได้บุญกุศลเก่า ที่เคลียร์ creep เลนไว้ เลยไม่โดนดันทุกเลนนะครับ ต้องด่าครับต้องกระตุ้นนะทุกคนต้องกระตุ้น แต่นี้เราต้องตั้งรับก่อนนะครับผมอย่าไปเดินให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นเยอะ หรือว่าเราเดินล่อไปก็ได้ครับผมเดินเคลียร์ creep เคลียร์ creep ไป เดินเดินคุมโซนด้วยครับให้เพื่อนเปิดดัก ให้ฝั่งนู้นเขาก็ไปเอาไอ้นี่นะครับผมเอาป้อมเราแหละมันต้องการที่จะจบอะครับ เอาแต่ทีมเราก็ไม่กลับด้วยนะทุกคน โอ้โหผมต้องไปเปิดก่อนเลยแล้วเนี่ย โอ้โหอยู่กันเยอะนะทุกคน ผมจะรอดไหมเนี่ยมาดิมาดิ ก็มาดิก็มาดิก็มาดินี่ไงเอต้าโดนโดนโดนป้อมยิงสวย มาครับทุกคน ฝั่งเราไม่มีแทงนะเอ้า ทีมเราแยกด้านอยู่ทุกคนทีมเราแยกด้านอยู่ ถือว่าเราลงมารับกับยอนสองคนก็ ถือว่าเราตั้งรับสามคน เมื่อกี้เราถือว่าเราช่วยยึดโอโอโอเมนตาแล้ว มาสลิมอีกตัวหนึ่งเอาดีแลกก่อนเลยดีแลก เราไล่สลิมไปนะครับผมเพื่อให้ สลิมไปฆ่าดีแลกสลิมฆ่าไม่ได้ สลิมแต่ตอนนี้ damage เยอะมาก บางที damage ที่เยอะไปเราก็รับไม่ไหวนะครับ แต่ตัวของอดูอินเนี่ยเป็นถ้า patch หน้า season สิบห้านะครับผมเป็นตัวที่โกงมากนะครับจะลด cooldown skill หนึ่งนะครับแล้วก็จะเพิ่ม พลังโจมตีใน skill สองให้นะครับผมสำหรับอดูอิน patch หน้าก็ถือว่านี่โหดมากเลยนะครับสำหรับตัวอดูอิน มาดิ ยิงยิงยิงเลือดเพิ่มยิงยิงยิงเลือดเพิ่มยิงมา รับ damage สบายๆครับทุกคน ก็ถือว่าตัดคลิปหน้าเลยมันเรื่อยๆเอาโห ถ้ามาวางมันดัก ปล่อย ulti มั่วจริงเลยนะฮะเอซ่า นะเราเราก็แยกดันไปก่อนโอ้โหที่แหลกใหม่ละ โอ้โหโดนจะโดนเลยไหมเนี่ยโอ้โหนี่ผมคือดูอินนะครับอึดมากทุกคนดู อึดมากนะครับผม อึดมากนะครับนี่ ulti ไปเลยไล่ฆ่าโอ้โหสวยมากเลยครับ มาได้ก่อไฟมาแล้วไม่พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมานิดนึง มาดิมาดิโอเมนโอเมนอย่าห้าวโอเมนโอเมนโอเมน นี่ครับเราไล่ช่วยเพื่อนโอ้โหสวยนะครับ จังหวะนี้เรียบร้อย จบได้นะครับเนี่ยทุกคนจบได้จบได้โอเมนเราต้องเอาโอเมนก่อนนะทุกคน สวย เราช่วยเพื่อนนะครับผมสร้างซีซีเพื่อนโอเคหมดทีม แทงบอมเลยครับมาดูโอ้โหไหม โอ้โห ตอนนี้ถือว่าแบบ ผมนี่ทำเกมไปเยอะมากเลยนะครับ เรียบร้อยครับฝ่ายตรงข้ามบ้านด้วยนะครับผมคือเข้าหัวหน่อยทีทีละคนสองคนก็เหมือนเอาแทงก่อนอย่างโอเมนเมื่อกี้ เอาแทงก่อนก็พลาดแล้วครับ ทำให้ทีมเรายิงฟรีปล่อย damage ฟรี เล่นง่ายมากเลยครับ ก็ถือว่าพลาดช่วงท้ายเกมก็โดนจบอย่างนี้แหละครับ เราไม่รู้ว่าจะได้ที่หนึ่งกันหรือเปล่าครับ โอ้โหได้ที่หนึ่งด้วยครับทุกคน นี่เล่นแทงนะครับ อือหืออดูอินที่หนึ่ง รับ damage ไปสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นไงล่ะครับ ถึงผมจะไม่ได้มา แต่ผมก็แบกทีมได้ครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ คนไหนนะครับที่ชอบคลิปอย่างนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย